ในด้านสาธารณูปโภค โรงเรียนมีห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดสวยงาม มีที่ล้างหน้าแปรงฟัน มีโรงอาหารขนาดใหญ่ ที่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน พร้อมทั้งจัดบริการอาหารกลางวัน ตามหลักโภชนาการ มีการจัดบริการอาหารและน้ำดื่มสะอาด ผ่านเครื่องกรองน้ำ ระบบ อาร์ โอ ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง จากกรมอนามัยทุกปีการศึกษา ในด้านการดูแลรักษาความปลอดภัย มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากสถานีตำรวจภูธรประจำอำเภอดอนตูม และตำรวจชุมชน ดูแลความปลอดภัยในการเดินทางมาโรงเรียนและกลับบ้าน โดยมีครูเวรประจำวันคอยรับและส่ง ด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นมิตรเหมือนบ้าน ทำให้ผู้ปกครองรู้สึกอุ่นใจ โรงเรียน watsamngam คงทองอนุสรณ์ บริหารงานสัมพันธ์ชุมชน ภายใต้สโลแกนการดำเนินงานที่ว่า บวร ซึ่งหมายถึง บ้าน วัด โรงเรียน เรามีความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนมาช้านาน เท่าๆกับอายุของโรงเรียน จนไม่สามารถแยกออกจากกันได้ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาตลอด โดยอาศัยหลักใหญ่สามข้อที่ปฏิบัติง่ายๆ ได้แก่ การให้บริการที่ดีแก่ชุมชน การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของโรงเรียนสู่ชุมชน และการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน ทำให้ที่ผ่านมา โรงเรียนกลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ชุมชน ทั้งในเขตพื้นที่และนอกพื้นที่ ด้วยจุดเด่นด้านสถานที่ตั้ง ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาล ใกล้หน่วยงานราชการหลายแห่ง มีระบบสาธารณูปโภค การคมนาคม การติดต่อสื่อสารที่สะดวก อีกทั้งผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน องค์กรท้องถิ่น หน่วยงานราชการต่างให้การสนับสนุน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การมีคณะกรรมการบริหารศูนย์ปฐมวัย คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานที่เข้มแข็ง ร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมนำโรงเรียนสู่ความเป็นมาตรฐานสากล ที่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน คือการที่โรงเรียนสามารถระดมทรัพยากรจากภายนอกมาสร้างรั้วโรงเรียน เป็นเงินกว่า สองล้านหกแสนบาท และการสร้างโรงอาหารสำหรับนักเรียนปฐมวัยจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ทุกบาททุกสตางค์ล้วนมาจากการร่วมแรงร่วมใจของชุมชนทั้งสิ้น การเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ การนำอาหารเครื่องดื่มของขวัญมามอบให้แก่เด็กๆ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติเป็นประจำทุกปี ที่สำคัญในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรงเรียนได้รับความเมตตาจากพระครูประยุทธ์นวการ เจ้าอาวาส watsamngam มอบเงินจำนวน หก ล้านบาท เพื่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ให้กับเด็กปฐมวัย ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ นอกจากนี้ผู้ปกครองครูชุมชนองค์กรท้องถิ่นยังร่วมกันบริจาคเงินสร้างถนนหน้าอาคารเรียนดังกล่าวอย่างต่อเนื่องนับยอดถึงปัจจุบันเป็นเงินกว่า สามแสน บาท กิจกรรมต่างๆเหล่านี้ดำเนินไปได้ด้วยดีเพราะโรงเรียนมีระบบการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารที่ดีซึ่งนอกจากจะมีเด็กเป็นสะพานถ่ายทอดระหว่างบ้านกับโรงเรียนแล้ว ยังมีการประชาสัมพันธ์อีกหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นผ่านเว็บไซต์โรงเรียนจดหมายข่าววารสารแผ่นพับ และถ่ายทอดผ่านเคเบิลทีวีของจังหวัดนครปฐมอีกด้วย ทำให้โรงเรียนสามารถเข้าถึงครอบคลุมจนสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนได้ จากภาพการบริหารจัดการที่ผ่านมานั้น คงจะประสบผลสำเร็จไปมิได้ หากไม่มีผู้บริหาร ครูรวมถึงบุคลากรอื่นที่เป็นฟันเฟืองหมุนให้การดำเนินงานลุล่วงไปได้ นางสุนทรีเล้าอรุณผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบันซึ่งเป็นศิษย์เก่าในอดีตผู้บริหารที่มีคติประจำใจในการทำงานที่ว่า เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งสู้งานอย่างมีความสุขเป็นผู้บริหารที่มีความรู้เชิงวิชาการและการบริหารจัดการที่เด่นชัด สามารถครองคนครองตนและครองงานได้อย่างดี บริหารโดยใช้หลักการ เอส บี เอ็ม หลักธรรมาภิบาลและหลักการมีส่วนร่วม ที่ส่งเสริมให้การพัฒนาโรงเรียนเจริญก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้งเป็นที่พอใจของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจนได้รับการกล่าวขานถึงการพัฒนาโรงเรียนว่าเป็นไปแบบก้าวกระโดด กลายเป็นผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เข้าใจถึงนักเรียนครูผู้ปกครองและชุมชนอย่างแท้จริง ตามรูปแบบการบริหารแบบสุนทรีสไตล์ซึ่งเป็นรูปแบบที่ผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ถึงจุดเด่นจุดด้อยด้านการเป็นผู้นำทำให้ผู้บริหารโรงเรียนได้รับรางวัลจากการบริหารจัดการโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต้นสังกัดให้เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนแกนนำและโรงเรียนนำร่องหลายรายการ อาทิโรงเรียนต้นแบบในฝันรุ่นที่สองโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ โรงเรียนผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อรองรับการกระจายอำนาจ สถานศึกษาประเภทที่หนึ่ง โรงเรียนนำร่องการพัฒนาภาษาไทย คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ โรงเรียนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนต้นแบบการสอนแบบ บี บี แอล โรงเรียนพร้อมใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด ศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ระดับประถมศึกษาอำเภอดอนตูม อีริกเน็ตเวิร์กเซ็นเตอร์ โรงเรียนศูนย์คณิตศาสตร์จังหวัดนครปฐม โรงเรียนนำร่องสถานศึกษา สามดี และศูนย์เด็กปฐมวัยต้นแบบประจำอำเภอดอนตูม ชาติบ้านเมืองจะมีความเจริญมั่นคงอยู่ได้ ก็เพราะประชาชนในชาติได้รับการพัฒนาอย่างถูกวิธี การพัฒนาคนจะดำเนินไปอย่างถูกต้องก็เพราะมีระบบการศึกษาที่ดี และระบบการศึกษาจะดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพก็เพราะมีครูที่มีคุณภาพ ที่นี่มีครูผู้เปรียบเสมือนพ่อและแม่ การจะดูแลอบรมบ่มนิสัยให้เด็กมีพัฒนาการที่สมบูรณ์ทั้งสี่ด้าน จำเป็นที่ครูจะต้องมีความรู้ทักษะประสบการณ์และความชำนาญเป็นเลิศ ครูปฐมวัยทั้งแปดท่านผ่านการศึกษาอบรมดูงานด้านการศึกษาปฐมวัยจนเชี่ยวชาญ และมีจิตวิทยาเข้าใจพัฒนาการของเด็ก ทั้งยังมีความรู้ความสามารถในการสร้างปฏิสัมพันธ์ทางสังคมมีเจตคติที่ดี และที่สำคัญสามารถดูแลและเลี้ยงเด็กได้โดยใช้เหตุผล ฝึกให้เด็กช่วยเหลือตนเองในการดูแลตนเองเบื้องต้นสามารถจัดชั้นเรียนมุมประสบการณ์ต่างๆให้เด็กได้เรียนรู้ตามความสนใจ สร้างเสริมพัฒนาการของเด็กอย่างต่อเนื่อง และมีการทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหา และสร้างเสริมให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีอย่างสมวัย ในการทำงานของผู้บริหารและครูจำเป็นต้องอาศัยด้านบุคลากรอื่นร่วมด้วย การทำงานนั้นๆจึงจะบรรลุและประสบความสำเร็จ นักการภารโรงคนงานคนครัวก็นับว่ามีบทบาทสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีส่วนร่วมในการวางแผนการดำเนินงานและการติดตามประเมินผล ผลแห่งการดำเนินงาน ทำให้เห็นภาพแห่งความสำเร็จที่เด่นชัดดังนี้ ด้านผู้เรียน เด็กปฐมวัยได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาคจากการแข่งขันสร้างภาพจากวัสดุ และการปั้นดินน้ำมันในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนภาคกลางและภาคตะวันออก รางวัลเหรียญทองจากการประกวดเล่านิทานในงานมหกรรมรักการอ่านของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครปฐมเขตหนึ่งรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาอำเภอดอนตูมหลายรายการ เช่นวิ่งเปี้ยวทั้งชายและหญิง วิ่งตามระยะทางต่างๆวิ่งเก็บของขว้างบอลไกล และรางวัลชนะเลิศถ้วยรวมกรีฑาระดับประถมวัยประจำอำเภอดอนตูม ด้านบุคลากร ผู้บริหารได้รับรางวัลจากการบริหารจัดการ เช่น การได้รับโล่เกียรติยศผู้บริหารยอดเยี่ยม ผู้บริหารดีเด่น รางวัลคุรุสภา รางวัลผู้บริหารต้นแบบ Teacher Award ระดับชาติ รางวัลผู้บริหารดีเด่น เนื่องในวันครูแห่งชาติ รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา ด้านครู นางศรีนวล ภูมิวราภรณ์ได้รับรางวัลครูดีเด่น ด้านการศึกษาประถมวัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ รางวัลครูดีในดวงใจ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และนางสาวพิสมัยผุดผ่อง ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครปฐมเขตหนึ่ง ด้านสถานศึกษา โรงเรียนได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครปฐมเขตหนึ่งให้ไปนำเสนอผลงานดีเด่น Best Practice ท่องนับลับสมอง ในการสัมมนาแลกเปลี่ยนวิชาการปฐมวัยสี่ภูมิภาค ได้รับการคัดเลือกให้นำเสนอผลงานทางวิชาการ ในการประชุมสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนในฝันรุ่น หนึ่งถึงสาม และหัวหน้าคณะนิเทศโรงเรียนในฝัน ระดับเขตตรวจราชการ ผ่านการประเมินและรับรองมาตรฐานการศึกษาภายนอกรอบสองในระดับดีมากทุกด้าน รวมถึงการมีส่วนร่วมทำให้โรงเรียนได้รับคัดเลือกและไว้วางใจจากหน่วยงานต้นสังกัดให้เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนแกนนำและโรงเรียนนำร่องหลายรายการข้างต้น โรงเรียน watsamngam คงทองอนุสรณ์แม้จะเป็นเพียงหน่วยงานเล็กๆของสังคม แต่พวกเราทุกคนจะขอยึดมั่นและสัญญาว่า จะมุ่งพัฒนาการศึกษาของชาติให้สมดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระราชทานแก่นักเรียน นักศึกษา ครู อาจารย์ ในโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ว่า การสร้างสรรค์ตนเอง การสร้างบ้านเมืองก็ตาม มิใช่ว่าสร้างในวันเดียว ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความเพียร ต้องใช้ความอดทน เสียสละ แต่สำคัญที่สุดก็คือ ความอดทน คือไม่ย่อท้อ ไม่ย่อท้อในสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ดีงามนั้นทำมันน่าเบื่อ บางทีเหมือนว่าไม่ได้ผล ไม่ดัง คือดูมันควรทำดีนี่ แต่ขอรับรองว่าการทำให้ดีควรต้องมีความอดทน เวลาข้างหน้าจะเห็นผลแน่นอน ในความอดทนของตนเอง
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟันพ้องภัยด้วยใจทนง